ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยทไทททยุก ช่วงนี้ชมซีรีส์ภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รักต่อด้วยข่าวภาคข้ามและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ